ผ่อฮะ มันกี่โมงกี่ยามแล้วน่ะ บ่มาตะฮอดบ่าเดี่ยวน่ะ ไปแล้วไปเลยกะ ฮะ มันตึงฮู้แล้วกะ ตี้บ้านตี้จองน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอมันเข้ามาก่อนเต๊อะ ขอมันเข้ามาก่อนเต๊อะ อีหยอกของมันสักกะไม ซ้ำหมกใดอะ อู้แล้วอู้แหมนะ หน้าก้าย เฮ้ย อ้อ มาแล้วบ่ บ่ากองจ่มหื้อนี่ฮู้ตั๋วเนาะ มาบ่าเดี่ยว เดี๋ยว
สู
ยังได้ปะล้ำปะเหลือ ฮะ บ่ผ่อกะนาฬิกา กี่โมงกี่ยามแล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย ฮะ ไปแต๊ไปว่า ไปจะอี้ปะล้ำปะเหลือ โอ้ เดี๋ยว นึกว่าบ่ฮู้ตี้บ้านละอี้
เดี๋ยว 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 เปิ้นโทรมาเฮ้ย
น่าจัง
เปิ้นโทรมา เปิ้นโทรมา แป๊บนึง
ก็อยู่ตวยกั๋นวันค่ำคืนฮุ่ง ก็ยังจะโทรตวยหากั๋นอยู่กะ ฮะ
ฮัลโหล เปื้อน ว่าใด
ไก่ ไก่
อ๋อ เถิงบ้านละ เถิงบ้านละ โอ้ บ่ออกไปไหนแล้ว บ่ออกไป ตั้งนี้ไปจะบ่ออกไปไหนละ จะอยู่บ้าน เฝ้าเมียก่ะ <laughs> ออกไปหยัง เมียงามป๋านนี่ ปะโถ โถ โถ หวงเมียก่ะ บ่ได้ เปื้อน เมียฮางามนะเว้ย งามนะ ถ้าหันแล้วรักเมาเมียฮาเนี่ย ผ่อเอาเต๊อะ อ้ำพัชราภาปุ้นแหละเมียฮานี่นะ เออ <laughs> ผ่อเอาอ้ำพัชราภาเต๊อะ เออ โห งาม ปะโต้ แก่นต๋ากิ้วปากนี่ ปะผ่ออย่างใหม่ดาวิกาเลยแหละ <laughs> เออ เอ้า จะละได้จะได้ ได้เมียงามจะอี้ ทั้งฮัก ทั้งหวง ทั้งห่วง ผ่อตางซ้ายเหมือนอ้ำพัชราภา ผ่อตางขวาเหมือนเบลล่า เอามารวมกั๋น ปะโธ่ ใหม่ดาวิกา <laughs> 3 in 1 เลยแหละ ยกให้เมียคนนี้คนเดียว <laughs> เออ เออ บ่ไป บ่ไป นะ เฝ้าเมีย เออ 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 โอเค ฮักและก็หวงตี้สุดแหละ บ่ไปไหนละ โอเค โอเค อี้เด้อ อี้เด้อ บ่ไป บ่ไป ดู เนี่ย
<laughs> ตึงวันนี้ข้างามในสายต๋าสูเลยอะ
งาม
โอ้ย เบลล่าราณี
เออ
ข้างามเหมือนตรงไหนเนี่ย
งามไปหมด
อี้
งามหมดทุกสัดส่วน
<laughs> อี้ยังแควนน้อย อั้นก็ปะสู มาอิดๆ อ่อนๆ น้ำก็บ่ได้อาบ อ่ะ ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวข้าจะเซาะกับข้าวหื้อสูกิ๋น เนอะ <laughs> อั้นก็ไปเลยสู เดี๋ยวข้าเซาะกับข้าวหื้อ สูนี่มันต๋าเถิงนะ หันก่อข้านี่มันตึงงาม งาม ใผว่าบ่งามนี่ข้าตึงหยอกหมดเลยละ สูนี่มันต๋าเถิง <laughs> ไปกิ๋นข้าว ไปกิ๋นข้าว